ไปต่อที่ไลฟ์ TikTok เลยนะ
โอ้
โอ้
ผมไปแล้ว
คือ
ใส่เกียร์สองได้ก็ไม่บอกกูเนาะ
<laughs> แสดงว่าพี่เขาอาจจะมาแบบหลายครั้งแล้วเปล่าเขาเลยรู้แบบชินเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็กำลังพาเพื่อนๆเดินทางขึ้นสู่เขาภูทับเบิกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างทางค่ะเพื่อนๆ ไหนดูวิวข้างทางสิ นี่ก็จะมีเพื่อนเพื่อนกำลังลงมาก็มี เดี๋ยวนะตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง ชึบ ประมาณนี้ ไหนดูสิมากับใครบ้างเอ่ย เอ้า
อันนี้ยังชูสองนิ้วได้อยู่นะ ขึ้นไปสูงไหม
<laughs> นี่ก็จะเป็นวิวนะคะวิวข้างๆทางนะคะ เราก็ไปขึ้นเขากันเลย Let's go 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 go
ทุกคนเห็นหมอกตรงนั้นไหมคะ
เห็นหมวกกันเหรอ
หมอก
อ๋อหมอก
แต่เราเห็น
นี่โอ้โห ตอนนี้ก็ มี การก่อสร้างทางอยู่บ้างนะคะ นี่เราทดมาเป็นเกียร์สอง เกียร์สองนั้นเพื่อนนะ โอ้ยขอดูข้างหลังหน่อยดิ โอ้โหเห็นวิวไหมเพื่อนเห็นปะ ว้า
โอ้ย
ว
ตายสวยตกนะคะ
ว้าวว้าวว้าว
อุ๊ยเห็นแบบใหญ่มา
เห็นแบบใหญ่มากเลยใช่ไหมลูกโอ้โห
ก ใช่ค่ะแบบ ที่เราเดินทางมาตั้งแต่สระแก้วมาถึงอะไรนะ ภูทับเบิกค่ะแบบไกลมากเลยค่ะ
เนี่ยแหละถ้าอยากตื่นเต้นนะเพื่อนๆนะลองมาเที่ยวกันนะคะที่นี่ บรรยากาศดีมาก เห็นเขาว่าอากาศจะเย็นแบบทั้งปีอะไรประมาณเนี้ย
วันนี้เราจะมาที่ขุดแล้ว
มีที่พักเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน อ๋อ
คนขับใกล้จะไม่อยากขับแล้วมั้ง
สองล้อแสนรัก นี่นะคะข้างๆข้างๆก็จะมีพี่ๆที่ นี่นะคะเป็นจุดถ่ายรูปนะก็ search ได้เลยเฮ้
มาถ่ายรูป
โอ้ยนี่ก็แบบ พักรถถ่ายรูปได้นะเพื่อนนะหรือว่า อันนี้ก็พักรถ
เฮ้ยเห็นหมอกแล้วอ่ะ
ได้ ว้าว
ตั้งนานแน่เลยทุกคนนี่นะมีชุดโปเกมอน แต่แค่พูดจิพี่ไม่มี กุ๊กจิ กุดจิ ถ้าอย่างนั้นก็กุดจิ
หนูดูด้านบนนะคะเพื่อนๆดูสิ ว้าว เมฆชนภูเขาเลยอ่ะ
ไปเลย
ว้าวดูวิวนะเพื่อนๆนะ สูงอ่ะ สูงด้วยสวยด้วยโอ้ย
ตรงนี้หรือเปล่านะ
โอ้ยดูสิดูสิดูสิ
ที่เราต้องใช้เกียร์หนึ่ง
ตั้งสติให้ดี
ยูโรนิว
โอ้ยนิว มีความสูงชันมากเลยนะคะ เพื่อนเห็นวิวไหม เราไม่กล้ากระจกลงเลย <laughs> เอาลงเดี๋ยว ไม่มีสมาธิ โอ้ย วิบากพาเพลินก็มาด้วยครับ นี่ ขึ้นไปด้านบนกัน แอบถ่าย ว้าวไปติดตามรูปภาพกันได้นะเพื่อนๆนะ ในเพจเลย
นี่ทุกคน
โอ้ยตรงนี้วิวสวยอ่ะ
อ่าว้าว
เขามาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยไม่มีที่จอด
นี่ไงจะถึง
อุ้ยโอ้เจอพี่
แกะลูกคุณแกะ
เจอพี่ๆแก๊งมอไซค์นะ ว้าวดูวิวดิเพื่อนๆสวยอ่ะ
น่ากลัว
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ไร่ฟาร์มแกะภูทับเบิกนะ ว้าว นี่ก็โอ้โหเพื่อนๆดูดิ เมฆชนเขาเลย ว้าว นี่เลยนะคะ โอ้ย สู้เขานะลูกคันหลังอีกเยอะเลย <laughs> ว้าว นี่ก็จะเป็นวิวถ่ายผ่านกระจกนะกระจกรถน้ำเพื่อนโอ
อุ้ยเห็นแกะด้ว้ย
เห็นแกะด้วยใช่ ไร่ฟาร์มแกะภูทับเบิกไง เมื่อกี้คนเยอะเลย
โอ้มีมอไซค์ เห็นขี่มอไซค์ มีบ้านคนด้วย
นี่ร้านอะไรวะเนี่ยมีรถจอด ส่วนมากก็จะเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่อะไรประมาณเนี้ย ว้าว ก็ถ่ายรูปสวยๆแชะๆสวยๆตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนเราเมื่อกี้ก็คือเติมเสบียงในท้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนขึ้นเขาเพื่อเป็นการพักรถด้วย
<laughs>
<laughs> ฮ่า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  โอ
โอ้ล้อยังเคลื่อนไหวนะ
้ ว้าวว้าว
แล้วก็มีเด็ก
โอ้
อ๋อ
มีชาวบ้านใส่ชุดอันเนี้ย ใส่ชุดท้องถิ่นด้วย เราก็คานเกียร์สองนะคะ เพื่อนคานเกียร์สองขึ้นมาเรื่อยๆนะ โอ้ ดูอันนี้จะเป็นวิวที่สูงเลยนะคะ แบบ เนี่ยค่ะ มองไปเห็นแบบด้านล่างเห็นเมืองด้านล่างเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ โอ้โห นี่ก็จะเริ่มเข้าสู่เขตชุมชน ก็เป็นบรรยากาศแบบท้องถิ่นนะคะเพื่อนๆ แอบฟังเสียงนิดนึงนะ
ใช่
ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นธรรมชาตินะคะ
กำลังงงอยู่ ทางที่เรา อยู่ตรงโน้นนี่หว่า
<laughs> เมื่อกี้ก็คือซ้อมๆไง เมื่อกี้ซ้อมๆ เดี๋ยว โอ้โห ดูแบบ โอ้โห เมฆชนภูเขาเลยอะ มีป้ายเขตโรงเรียนนะคะ อาฉีอาหารสดแห้งเครื่องดื่ม ก็ใครที่จะมาภูทับเบิกนะคะเพื่อนๆก็ ด้วยความเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ราคาสินค้าด้านบนก็อาจจะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวไปเนาะ แต่ถ้าเราแบบว่า เรา จะขึ้นมาก็ ซื้อติดไม้ติดมือพกมา ด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็มา เที่ยวก็มาอุดหนุนด้านบนสักนิดสักหน่อยอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าราคาก็จะแตกต่างกันไปนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวอดนะคะเพื่อนๆข้างบนนี้มีอาหาร มีหมาด มีร้านค้านะคะ มีขนมขาย มีของกินขายนะ กาแฟสด โยฮาคาเฟ่โอ้โห ได้วิวสวยมากอ่ะ แบบนี้เลย
โครงหน้านี่หรือเปล่า เขียน
อุ้ยจะขึ้นแล้วเหรอ จะขึ้นแล้วเหรอ เอ้ย เว้ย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  มีการทดเกียร์นะคะ มีการทดเกียร์นะคะ มีการทดเกียร์นะ
ใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่
แสดงว่าผ่านมาแล้วเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
นู่นที่เราไปพักกัน
อ๋อ เพื่อนมองเห็นไหม
แสดงว่าเราผ่านมาแล้ว
ตรงนู้นเหรอ โค้งนู้นเหรอ
ใช่น่าจะโค้งหลังหักๆหน่อย
จุดพักรถ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเดินทางขึ้นเขาภูทับเบิกนะคะ ที่เรามาตอนนี้ก็เป็นเดือนสิงหานะทุกคนนะ นี่ โอ้โห หมอกลอยเลยอ่ะ โอ้โห
โค้งนี้แน่เลย
โอ้โห
เพื่อเป็นการไม่ประมาท
เพื่อเป็นการไม่ประมาทแล้วก็ทดเกียร์เลยครับ <laughs> นี่นะคะ ดูซิขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าทางจะเป็นทางขึ้นชันนะคะ ก็ให้ ใช้ความระมัดระวังนะคะ ใช้เกียร์ต่ำนะ อ๋ออันนี้ก็ดาวใจไอมอคืนละ1,500ว่าง อุ้ยมีแบบ ทะเลหมอกปะเนี่ยเขาเรียกทะเลหมอกปะ
ใช่
เนาะเนี่ยคือทะเลหมอกเลยนะ คือแบบ หมอกลอยอยู่เลยอะแบบ <laughs> นี่เราอยู่กับหมอกได้เลยอะ อยู่กับก้อนเมฆเลยอะ ภูลอยฟ้า มีบ้านพักลานกลางเต็นท์นะคะ ติดต่อที่เบอร์ได้เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โหภูลอยฟ้ามันเต็ม อันนี้ว่างนะ อิงไอหมอกภูทับเบิกนะ เป็นแบบบ้านโดม แล้วก็เป็นบ้าน อะเป็นบ้านนั่นแหละ
มันหลังคา
<laughs> ติดอ่างมาชั่วขณะ
บาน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 
บ้านนะ
บานหมดแล้ว
โอ้ย
อ๋อแสดงว่าโค้งอันนั้นเสียเราขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
ไอฉันก็ถือแบบ ถือกล้องที่ฉันก็ พากไปยาวๆเลย
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่ามันใช่อันนั้นหรือเปล่า
หรือเปล่า
มันจะมีโค้งอยู่แบบโค้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะที่แบบ
แชร์ แชร์
แชร์
แชร์
168โฟโต้นะคะ ฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูรูป ที่เรากำลังขับรถขึ้นได้นะเพื่อนๆนะ จะได้สวยๆเลย โอ้ย โอ
แช้
ย
โค้งข้างบนนี้หรือเปล่า
ร์
photo view
โค้งนี้แน่เลยนะ
เรากำลังจะขึ้นสู่ด้านบนแล้ว
ไม่ใช่
กลับไปเรียนด้วยแชร์อีกรอบไหม
น่าจะอันบนมากกว่าว่ะ
เออ
เริ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ย หุยตู้ทึบ นี่วิวเลยนะคะ เป็นวิว สูงๆสวยๆแบบนี้เลยอ่ะ1 2 3 photo ว้าว
ใช่
โอ้ตรงมุมนู้น
อ๋อ นี่เรา ระยะทางอ่ะมันไม่ได้ไกลมากนะเพื่อนๆ แต่ด้วยความที่คดเคี้ยวของเส้นทางอ่ะ มันก็เลยอาจจะใช้เวลาในการเดินทางนิดนึงนะ อุ้ยรีโว ตามพี่รีโวกัน <laughs> ฮ่า โอ้เย็นๆนะคะเพื่อนๆ ไม่บอกใครเนี่ย <laughs> เอา <laughs> แอบถ่าย ว่ามันชันแค่ไหนไง เพราะว่าเราแบบไม่ได้ถ่ายดูตัวเองใช่ไหมเพื่อน ถ่ายรถคันหน้าแล้วกันเนาะ รู้คันหลังก็ตามมานะครับ ทิ้งระยะนิดนึงนะ นี่ข้างบนก็มาติดกันอยู่แถวเนี้ยเพื่อนๆหุยไหลไปเรื่อยๆดี หวาดเสียวมากเลยอะ โอ้โห เย็นๆนะ เย็นๆนะ เร่งเครื่องไว้นะคะ เร่งเครื่องไว้ เร่งเครื่องไว้ นี่นะเพื่อนนะ โอ้ย เนี่ยแหละความสนุกของการมาเที่ยวภูทับเบิกเมื่อคืนนี้แหละเพื่อนๆ สนุกมาก เหงื่อออกไม้ออกมือหมดเลยอ่ะ
เออ นี่มุมนี้นะ โคตรเสียว
ขอรูปหน่อยนะ ถ่ายรูปหน่อยเร็ว เราก็จะได้ไปตามหารูปเรากันนะ โอ้โห สองล้อพาเพลินก็ได้แซงเราไปแล้วนะคะ โอ้โค้งนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าเสียวสุดๆนะครับ ใจเย็นนะลูก สู้เขาแรงต้องถึงนะลูกนะ
ไปเลย
ใจเย็นนะลูกนะ ใจเย็นนะลูกนะ
ขอลูก
อันนี้นะคะ หมีหนีเที่ยวนะคะเพื่อนก็สามารถที่จะไป ดูในเพจได้เลยนะเผื่อมีรูปสวยๆของเรานะคะ ก็ สอบถามทางเพจได้เลยนะ อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเชื่อได้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
โอ้ อุ้ย
ไปเลย
มีการใส่มาที่เกียร์2นะเพื่อนๆนะ
สับ
โอ
จะสั่ง
เล้ย
ขาวจั๊ว
เดี๋ยวมาอยู่เลย
ขาวจั๊วบอกเลยโอ้โหทะเลหมอกอะ
โอ้ย
ขาวจั๊ว
ไป
ขาวจั๊วเลยอะ
คนหลายขนาดเอา
เอ้ยถ่ายรูปหน่อย
รีโวบอกชมไม่ไปต่อแล้ว
เอ้ยสงสัยแฟนอยากถ่ายรูปนะ พี่ริโวเขาเลยข้างแวะข้างทางไปก่อนนะนู่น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 เห็นปะ เฮ้ย
แม่นั่นไง
นู่นทะเลหมอกทะเลหมอก ทะเลหมอก
แม่รู้ไหมอ่ะรู้ไหมตอนที่เราเคยมาแต่ก่อนอ่ะ
โอ้ย
ห้องพักเราอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างบนแหละ
ใช่อยู่ข้างบนนี่
ไป โอ้ยบางคันก็ต้องแบบ ทิ้งระยะนิดนึงนะเพื่อนๆนะดูดิ โอ้โหก็จะสูงๆแบบนี้เลยนะคะ ว้าวโขยขาลงเขาสบายกันจังวะ โอ
เหมือนเหมือน้เราจะสบายนะครับ
<laughs> นี่เราขาขึ้นนะเพื่อนๆนะ อุ้ยทะเลหมอกจ้าฉันได้เจอทะเลหมอกจ้า แต่อันนี้คือมันช่วงบ่ายแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องมาคอยดูอีกทีว่าพรุ่งนี้เราแบบ จะได้เจอทะเลหมอกไหม โอเคถ้างั้นไปต่อที่ไลฟ์ TikTok เลยนะ
โอ้
โอ้
ปลุกไปแล้ว
คือ
ใส่เกียร์สองได้ก็ไม่บอกกูเนาะ
<laughs> แสดงว่าพี่เขาอาจจะมาแบบหลายครั้งแล้วเปล่า
เออ
เขาเลยรู้แบบชินเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็มีน้ำใจในการขับขี่กันนิดนึงเนาะบางคันเขาก็แบบ
ปลุกพี่
เกิดอุบัติเหตุอ่ะมันต้องจอดอ่ะเออ ก็เตรียมตัวให้พร้อมเนาะ ว้าว
รถมันแรง
หมอก หมอกสวยๆแบบนี้เลย จึ้งๆเลย
คันนี้ก็ลงมาอย่างเร็ว
โอ้โห โอ้โห
ไปเลยเร็ว
ตอนนี้เราก็กำลังหาที่พักกันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้เราก็วัดดวงเลยว่าเราอ่ะจะมีที่พักไหมนะ
หนึ่งนาทีอะ
อีกสักหน่อยไหม
ว่าง
เออ
นี่ก็เป็นวิวนะคะ วิวแบบที่พักนะคะต่างๆนะ นี่เลย อันนี้เขาน่าจะกำลังปลูกอะไรอะ
สตรอเบอรี่
ใช่ปะ
ใช่
นี่ก็กำลังปลูกเลยเพื่อน
อันนี้กะหล่ำปี
ๆ ว้าว นี่ไร่กะหล่ำนะอ้าว
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
ใช่ใช่
โอ้ยคนบอกก็บอกไปเถอะ
เฮ้ยส้มด้วย
บ้านพักว่าง
เฮ้ยลูกผัก
ฟรีหมูกระทะนะ
เฮ้ย กินอะไรที่มันเป็นของฟรีดีกว่า
โอ้โห
พี่เขากำลังไปทางนั้นเห็นหมอกดี
เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะ บ้านพัก แล้วก็ ที่พักคือเยอะมาก อยากได้เป็นแบบ โดม เป็นกระโจม เป็นบ้านเป็นหลังนะคะ เพื่อนๆก็มาเลือกกันได้เลยนะ ราคาก็ไม่แพงนะ ว้าว น้องเขาวิ่งแข่งกับรถเราว่ะ
ใช่ โอ้โห
หยอกหยอกนะลูกนะ
ไอ้หนูเดี๋ยวก็กิ้งโผล่ที่ทิ้งเขาเลย ซิ่งเลยเรา
ตอนนี้ก็มาถึงร้านใจกลางภูทับเบิก ก็คิดว่าน่าจะเป็นชื่อร้านนี้ก็คือแบบบ่งบอกแล้วตอนนี้เราอยู่ ส่วนกลางของภูทับเบิกนะเพื่อนๆนะ นี่เลย ใช่ค่ะ บ้านพักสม
ไปนำกินดิ เอาไหม
ไปหาที่พัก นี่บรรยากาศ ว้าว แก๊งสองล้อนะ นี่ว่างค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีไวน์ขายเหมือนกัน โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะเพื่อนๆนะมองเห็นไหม ชอบ
ฝั่งนู้นจะเห็นเมฆเลยนะ
นั่นน่ะสิตอนเช้า
ฝั่งนี้ไม่เจอ
เมฆจะขึ้นทางไหน
นี่ภูสวรรค์
โอ้โห สูงจัง
นี่ฝั่งนี้เห็นจริงๆนะ
360 องศาบ้านพักเต็นท์ ห้องก็เอาแถวนี้ก็ได้ ว่าง อันนี้เป็นหลัง
ในช่วงนี้ก็เห็น
นี่ตรงนู้นไหม
ได้มีอาจารย์จัดเลย
ถ้าสูงเกินบางทีเมฆจะลอยไม่ถึงหรือเปล่า ปลายฟ้าทะเลหมอก ตรงนี้ บ้านพักระเบียงหมอก ที่พักเยอะแยะเลยนะ ไร่สุวิทย์ภูทับเบิก ไปอีกสักหน่อย ตรงนี้มีคนเยอะจังอ๋อ มีร้านอาหาร เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันก่อนนะเพื่อนๆนะ